สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง ChiiFORCE นะคะ และวันนี้ฟอสก็มาพักที่ที่เป็นญี่ปุ่นมีความญี่ปุ่นมากๆ และชุดที่ฟอสใส่นี่ก็คือชุดยูกะตะนะคะ วันนี้เนี่ยฟอสอะได้รับโอกาสดีๆจากทางอาติมีเดียนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนที่นอนที่ตอนนี้ฟอสก็อยู่ที่ที่พักนะคะ
และนี่ก็คือสภาพห้องนะคะ เป็นความจี้ปุ่งทิพย์มากๆ เตียงก็คือนุ่มมาก และห้องก็รกแล้ว เพราะเราพักกันไปหลายชั่วโมงแล้วนะ กว่าจะออกมาถ่ายคลิปอะไรเงี้ย แล้วฝนตกค่ะเพื่อนๆก็อาถือโอกาสอยู่ในห้องกันยาวๆไปเลยไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องออกไปเจอใครนะคะ อิตาดากิมาส ชนชนชน
จากมื้อเย็นนะทุกคนเราก็จะมา อาบน้ำล้างหน้าเตรียมตัวนอนกันนะคะ ล้าง cleansing หน้าก่อนคือแบบอย่าไปกลัวเปลืองนะคะ เพราะว่า เครื่องสำอางเนี่ยถ้าล้างออกไปหมดก็คือเราจะเป็นสิวได้ นี่คือแบบสิวเราอะลดลงเยอะกว่าแต่ก่อนแล้วนะ เป็นสิวแดง สิวอักเสบอะแล้วก็เป็นรอยแผลเป็นเพราะเราไปบีบมันใช่ไหมแล้วก็เราได้ตัวนี้มานี่เห็นไหมเอ่ย ดีมากจริงๆ เพราะว่ามันแบบช่วยเรื่องผดผื่นแล้วก็รอยแดงด้วยอะเราชอบมากๆเลย เช็ดจนกว่าสำลีจะจะขาวจะไม่มีคราบแบบเครื่องสำอางของเราอะนะทุกคน นี่นะคะเคล็ดลับหน้าหน้าใสไร้ผดผื่นของฟอส หลงรักน้องคนนี้มากเนี่ยใช้จะหมดละดู เราชอบโยนลงไปบนหน้าอย่างนี้เลย เนี่ยน้องจะหมดแล้วอะ คือรอยสิวเราลดเพราะอันเนี้ยแหละ เราใช้มาเนี่ยอันที่ห้าแล้วมั้ง แบบดีดีจริง ชอบมากๆ นี่เสร็จแล้วเนี่ยเราทาแค่นี้เลย มอยจงมอยเจอร์ เรารอลองใช้ของแบรนด์นี้ เขายัง ผลิตอยู่ เห็นเขาบอกว่าจะมีน้องมอยเจอร์นะคะ ถามว่าของอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย แค่นี้เลย ไปนอนได้ onsen at MONCHAM ก็คือแบบบรรยากาศดีมาก ถ่ายรูป feel ญี่ปุ่นกระตะให้ใส่เดินเล่นนู่นนี่นั่นไปข้างนอกได้นะคะ มีชุดนอนให้ก็คือชุดที่ฟอสใส่ตอนนี้ ทุกคนเราชอบชุดมาก อยากอยากอวดทุกคนมากๆดู
น่ารักกรุบคือแบบ ให้สิบเต็มสิบอะทุกคนให้สิบเต็มสิบเลยอะจริงๆ แล้วก็แบบทีวีดู Netflix ได้ oh my god นาบีต้องมาแล้วยูนาบีต้องมาแล้วตอนเนี้ยเรื่องอาหารก็คือดีมาก เปลี่ยนที่นอนสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบ หมดไฟเหนื่อยอยากพักผ่อนอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ ก็อยู่แถวบ้านเราเนี่ยแหละ เราอยู่เชียงใหม่เราก็เที่ยวเชียงใหม่นี่แหละ แต่แบบอย่าลืมนะคะใส่แมสสองชั้น แล้วก็พกแอลกอฮอล์ฉีดคือแบบป้องกันตัวเองแล้วก็คือนั่งรถส่วนตัวจะดีที่สุดนะคะ เพราะเราเองก็แบบตรวจโควิดก่อนมา นั่งรถส่วนตัวมาแล้วก็ใส่แมสนะคะ แล้วก็พกแอลกอฮอล์ฉีดนู่นนี่นั่น ทางที่พักก็คือเคร่งครัดมากๆในเรื่องของมาตรการโควิดนะคะ ก็คือที่นี่เป็น onsen เนาะ แต่ก็คือไม่มีไม่เปิดให้นะคะ เพราะว่ามาตรการโควิดนั่นเองเนาะ เที่ยงคืนครึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดึกแล้ว ต้องนอนได้แล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรามีมื้อเช้าตอนเจ็ดโมง
Good morning ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งได้ ง่วงนอนอะ เกลียดสภาพตัวเองมาก เอาเป็นว่า เราจะมาล้างหน้าแปรงฟัน นี่คือ หน้าสดสดของฟอสเลยนะคะทุกคน อาบน้ำเสร็จแล้ว ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน เพื่อนๆเราขออวดชุดนิดนึงเสื้อตัวนี้นะคะ สั่งมาจากชีอินนะคะทุกคน คือแบบ น่ารักไม่ไหว ชอบน้องวัว ความน้องวัวทุกคน ดีอยู่นะแบบ ลื่นๆลูกไม้สวย ดีเทลด้านหลังนะทุกคน น่ารักปังไม่ไหวอะ คลิปที่แล้วที่เราแกะของ Unbox Shein กับเพื่อนไปนะคะ ก็อันนั้นเป็นโซนของเครื่องประดับเนาะ วันนี้ฟอสก็ลองแบบสั่งเสื้อมาก็คือ จีเอาล่ะไปแต่งหน้ากันดีกว่า เซรั่มนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่ ทาครีมลวกๆนะทุกคน เราจริงๆเราเป็นคนไม่ชอบทาครีมเลย แล้วก็ไม่ได้ดูแลรักษาเบ้าหน้าเลยอะทุกคน หน้าเริ่มเหี่ยวแล้วตอนนี้จะยี่สิบห้าแล้วนะทุกคน ก็คือเริ่มเริ่มเหี่ยวแล้ว เริ่มจะแก่แล้ว ถ้าเพื่อนๆถามว่าฟอสใช้ครีมกันแดดของอะไร ฟอสใช้ของอันนี้ค่ะ Banana Boat Aqua นะคะ เราชอบรุ่นนี้มากเลยอะคือจริงๆเราเกลียดกันแดดมากเลย เพราะมันเหนียวเนอะหนะหน้า แต่อันนี้คือแบบดี คือพักผ่อนเต็มอิ่มมาก เตียงดีมาก นุ่ม เหมือนนอนบนปุยเมฆอะทุกคน แบบผ้าห่มเอยหมอนเอยคือมันมันดีไปหมดเลยทุกคน ฉีกกฎทุกการแต่งหน้าที่เขาบอกว่าเอามา warm บนมือก่อนเหอะ เราไม่ warm
เรารีบมาทุกคน เราแต่งฟอสต้องขอบอกก่อนเลยนะฟอสแต่งหน้าไม่เก่งนะคะทุกคน แต่ฟอสจะมาแบบเออแต่งแบบที่ฟอสแต่งให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ฟอสก็จะย้ำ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 ลงไป เป็นคนแบบผิวแพ้ง่ายมากๆ แบบจะใช้แบบไอ้ของเซเว่นเนี้ยได้ไหม มาจนหมดไปซองนึงละก็แบบคุมมันดีแล้วก็ไม่ได้คนแพ้ง่ายก็ไม่ได้แบบทำให้เป็นสิวเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมทาคงทาคอนะคะเดี๋ยวหน้าลอยไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยวนๆลงจมูกนิดนึง แล้วก็ยำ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 นะคะ ไม่ต้องกดแรงเพื่อนเดี๋ยวหน้าบุ๋มนะคะ ขนคิ้วนิดนึงอ่ะตอนนี้ฟอมีคิ้วแล้วนะทุกคน อันเนี้ยมาปัดหัวคิ้ว แค่นี้เลย อืมไปที่สีพีชท้ายทั่วเปลือกตาเป็นขอบตาล่าง แค่ห่างตา กล้องทางนี้สว่างกว่าทางโน้นนี่แหละ งานอายไลเนอร์กันนะคะทุกคน เขียนหัวตาไปหางตา เนี่ยเห็นไหมลืมตาแล้วหายไปเลย เรามือไม่นิ่งอ่ะ เลอะทุกคนที่ลายดัง นี่จะทำอย่างนี้ เพิ่มให้มีมิติ เนี่ยแล้วเราก็วนวน วนวนแบบนี้อุ้ยแบตจะหมดทุกคน มันจะทัน
อ่าเรานอนห้องนั้นนะคะทุกคน อันนี้เป็น onsen รวมนะคะตรงนู้นเป็นห้องอาหาร ตรงสะพานนะเพื่อนๆสวยมากๆกับตรงบันไดตรงนั้น นี่เขามีกรงสัตว์ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูว่าตัวอะไรอยู่ข้างในนะคะฮัลโหล นี่คือไก่ต๊อกนะคะทุกคน ไก่ต๊อก และนี่ก็คือบอสใหญ่ของเรานะคะ อาติรีวิวทุกคนไปกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะสำหรับใครไม่อยากพลาดไอทีนะคะ
และตอนนี้ฟอยก็อยู่ในห้องอาหารนะคะ วิวที่เราได้เห็นก็คือน้องห่านเนอะน่ารักมากๆเลยอ่ะ เราก็สั่งเป็นไข่กวนนะคะ แล้วก็เบคอนเนาะเราก็ไปตักขนมปังมาแบบไม่ปิ้งนะ เราชอบแบบนี้ แล้วก็น้ำเปล่าที่มีความสดชื่นได้กลิ่นส้มแบบ หอมมาทุกคน แล้วก็ชา ชาอะไรไม่รู้นะคะ แต่เป็นชา
เราก็จะกลับกันแล้ว